สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ ITBetas นะครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของระบบ Chat Feature ใน Windows 11 กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ตอนนี้ระบบ Chat Feature เนี่ยกำลังปล่อยให้ Windows Insider Dev Channel นะครับ ได้ทยอยได้รับกันนะครับ ตอนนี้ก็คือบางคนอาจจะยังไม่ได้รับนะครับ แต่ตอนนี้เราได้รับแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีปุ่มแชทนะครับ มีไอคอนแชทเพิ่มเข้ามาตรง Taskbar ด้านล่างนะครับ เรากดเข้าไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่าเราอยู่ในทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะมีขึ้นว่า Open Microsoft Teams ตรงนี้ แล้วก็ Sync Contact ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ยังไม่ Sync ตรงนี้มีแชทที่ผมได้ลอง test ไว้นะครับ แล้วก็จะเป็น Suggest Contact นะครับ ตรงนี้จะมี Meet นะครับ ซึ่งจะมาในอนาคตนะ แต่ตอนนี้จะมีแค่แชทก่อนนะครับ ซึ่งเวลาเรากดแชทใหม่เนี่ย จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ชื่ออะไรแบบนี้ เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลไปก็ได้แล้วครับ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดจะเป็นกลุ่มนะครับ ก็กด add group name เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์แชทได้เลยเนาะ ส่วนถ้าเกิดเป็นแชทปกตินะครับ อันนี้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราก็จะมีชื่อกลุ่มนะครับ สามารถ edit ชื่อกลุ่มจากตรงนี้ได้ทันทีนะครับ แล้วก็จะมีสามารถกดเพิ่มคนเข้ากลุ่มนี้ได้ด้วยนะครับ เข้าแชทนี้ แล้วก็สามารถส่งเทคนะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถส่งเทคจากตรงนี้ได้เลยทันที แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีพวกเรื่องของรูปแบบตัวอักษรนะครับ เช่นจะทำตัวหนา ตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้นะครับ อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ หรือว่าจะแนบไฟล์นะครับ ก็จะให้กดอันที่2เนาะก็ขึ้น Upload from my computer นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวพวกของ emoticon ต่างๆนะครับ emoji แล้วตรงนี้ก็จะเป็นภาพ GIF นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างโพลนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Chat Teams นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังมีประมาณนี้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Microsoft Teams Preview ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวโปรแกรมเต็มๆของตัว Microsoft Teams เนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นในรูปของ Preview นะครับ จะเป็นคนละตัวกับ Microsoft Teams ที่เราโหลดมาจากเว็บนะครับ อันนี้เป็นคนละตัวกันนะ เราสามารถกด invite นะครับ เพื่อ copy link นะครับ เพื่อให้คนอื่นเข้าทีมเราได้นะครับ รวมถึงมีปฏิทินให้ด้วยนะครับ ว่าสมมุติเราสร้างอีเวนต์นะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาในปฏิทินนี้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับทีมใน Windows 11 นี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ